สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวขนมอีกเช่นเคยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มจากอันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มแกะตัวนี้กันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังของเขานะคะ เป็นตัวแบบ น่าจะเป็นตัวแบบว่าพวกไส้ไหลนะคะ ก็เดี๋ยวมาแกะเลยค่ะ อุ๊ย แกะถุงเขาเป็นแบบนี้เลย แค่ออกมากลิ่นก็หอมแล้วค่ะ โอ้เขามีให้แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย ก็จะมาชิมเลย โอ้ แบบว่า เนื้อเขานุ่มๆ บางได้ค่ะเนี่ย รสชาติมันเหมือนขนมญี่ปุ่นตอนที่เคยทำของขนมญี่ปุ่นตอนเยลลี่อะ รสชาติแบบว่า แบบนั้นเลยค่ะ แต่แค่มันจะเหนียวเหนียวกว่า เปรี้ยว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 หวานหวาน เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานค่ะ เหมือนหมากฝรั่งนะคะ เหมือนหมากฝรั่งเลย อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็คือพอดีว่ามันเป็นหมากฝรั่งนะคะ ก็คือเพิ่งมารู้มันเป็นหมากฝรั่งค่ะ ว่าตอนนั้นพอกินไปแล้วปกติหมากฝรั่งใช่ไหมคะ เวลากินความหวานก็จะลดลง พอกินไปความหวานก็ลดลงจริงๆค่ะ แล้วก็ปกติหมากฝรั่งนะคะ มันก็จะแบบว่า มันจะไม่ละลายตัวค่ะ แต่พอกินไปมันก็ไม่ละลายตัวนะคะ ถ้าเป็นลูกอมนะคะ มันจะละลายตัวค่ะ อันนี้ก็กินไปก็ไม่ยอมละลายตัวนะคะ ก็คือหมากฝรั่งนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็มาชิมซองนี้กันต่อเลยนะคะ ข้างในเป็นเม็ดแบบนี้อีกแล้วค่ะ มีเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆหวานๆ เป็นเม็ดป๊อปแปะอีกแล้วค่ะ <laughs> อันนี้เป็นเม็ดป๊อปแปะสี เขียวนะคะ นี่ค่ะ เสียงป๊อปแปะดังเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่มีเปลี่ยนเลย ยังอร่อยเหมือนเดิมค่ะ แต่อันนี้จะเน้นเปรี้ยวมากกว่านะคะ แต่เปรี้ยวไม่มากค่ะ เปรี้ยวแบบกินได้นะคะ เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ได้ยินไหมคะว่ายังมีเสียงป๊อแป๊ะอยู่ในปากค่ะ โอเคค่ะ ก็จบอยู่แค่นี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนนะคะ ก็อย่าเจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ